โวทเรนอิมบาลเจล ฮาตอริ ปตท ไบออนแอร์ เสนอ
ที่นี่ประเทศไทย ที่นี่ประเทศไทย ประเทศไทย ที่นี่ประเทศไทย
มาถึงช่วงของ Insight Thailand กับยาสีฟันสมุนไพรสกัดออโรเมดค่ะ
ครับ
วันนี้จะพาไปพบกับสิ่งที่เป็นเอกลักษณ์นะคะ เวลาที่เราจะต้องไปงานศพเราก็จะ
พวงหรีดครับ
ถูกต้องอู้ได้ไป1คะแนนค่ะเป็นคำตอบสุดท้ายไหมคะ
ขอบคุณครับ เป็นคำตอบสุดท้ายครับ
ค่ะที่ถูกต้องด้วยนะคะแต่ว่าพวงหรีดของรายการเรานะคะ ที่จะพาไปชมวันนี้มีความพิเศษไม่เหมือนที่ไหนเลยรับรองได้ค่ะ
จริงหรือเปล่าครับคุณลอร่าใช้ดอกอะไรมาทำครับ
ไม่ใช่ดอกอะไรเลยค่ะ
พวงหรีดนะครับ
จริงค่ะงั้นต้องไปพิสูจน์กัน เชิญชมเลยค่ะ
ครับ
ช่วง Inside Thailand สนับสนุนโดย ยาสีฟันสมุนไพรสกัดออโรเมต PPL ดีต่อสุขภาพเหงือก รสชาติถูกใจ
พัด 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 ร้อนก็พัดกันเข้าไป พัดไม่ได้มีประโยชน์แค่ให้ความเย็นอย่างเดียวแล้วล่ะค่ะ เพราะสารวัตรมนตรีท่านนี้ ท่านนำพัดมาทำประโยชน์ในแบบที่แปลก และแถมยังสวยงาม นั่นก็คือพวงหรีดที่เห็นกันอยู่นี่แหละค่ะ นายพันท่านใช้เวลาว่างหลังจากเลิกงานนำพัดที่ชาวบ้านตำบลพระขาวอำเภอบางบาน จังหวัดพระนครศรีอยุธยาทำขายเพียงอันละ2 บาท มานั่งต่อกันเป็นพวงหรีดค่ะ ครั้งแรกที่ทำพวงหรีดที่มีรูปร่างง่ายๆแบบนี้แหละค่ะ อย่างนี้ไม่รู้ว่าตอนที่ถือเข้าวัดครั้งแรกจะเป็นอย่างไรคะท่านนายพัน
ครับก็ต้องบอกเจ้าของงานศพเขาว่าอย่ามาโชว์ข้างหน้าเลยเขาเห็นพันตำรวจโทพันตำรวจตรีอยู่ข้างหน้าเนี่ยเขาก็จะวางหน้าเลยว่าในพันมาแล้ว แต่เราก็บอกเขาวางไว้ข้างหลังๆเถอะเพราะว่าอายเขา
ไม่ว่าจะไปงานศพใครที่ไหน ท่านนายพันก็จะนำพวงหรีดไปให้ทุกงาน จนคนเริ่มจำได้ และยังกลายเป็นเอกลักษณ์เฉพาะตัว และยิ่งตอนนี้พวงหรีดแต่ละอันที่ทำจากพัดดูสวยงามมากขึ้น ชาวบ้านจึงเริ่มขอซื้อ และเรียกพวงหรีดนี้ว่าพวงหรีดนายพันค่ะ